อินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะเป็นเด็กที่ยากจนตอน5ขวบไฟไหม้บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้นี่มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมันคือสิ่งที่เราตามหาก็ทำ1ปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากๆเลยค่ะ10ล้านบาท
กี่บาทนะครับ
10ล้านบาทค่ะ
10 ล้านบาทนะฮะ
อินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทำงานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายเชื่อว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปเราสามารถที่จะช่วย 7,000 คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของกายเองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วค่ะเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆ